สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวมทองคำประจำวันที่ 19 มิถุนายนนะครับ ก็ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ผ่านกันไปอีกสัปดาห์หนึ่งนะ กับสัปดาห์โหดๆนะสำหรับทองคำ week นี้ไปดูภาพรวมแท่ง week ก่อนแล้วกันนะ แท่ง week สัปดาห์นี้นะครับมีการปรับตัวลงมานะ ภายในสัปดาห์เนี่ยลบลงมาประมาณ 6% กว่าๆนะครับ ก็6 ตีว่า 6%น่ะนั่นแหละนะครับ หลังจากที่มีการปิดลบ มาก่อนหน้าแล้ว2 week นะ ก็ week นี้อาจจะลงแรงหน่อยนะครับ ค่อนข้างแรงเลยแหละนะครับ เพราะว่าอาจจะมี จากข่าวด้วยเนาะที่มีการคาดการณ์นะครับ การปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นนะครับ2ครั้งในปี 2023 หรือเร็วสุดในปีหน้าก็คือ 2022 นะครับ ก็ทำให้ตลาดเนี่ยรับข่าวมาแล้วแล้วก็มีการเทขายทองคำกันไปนะครับ ก็ โดยรวมถึงแม้ว่าการปรับอัตราดอกเบี้ยมันจะยังไม่เกิดขึ้นนะ แต่ หรืออาจจะเกิดขึ้นในอีกปีหรืออีก 2 ปีเนี่ยก็ตามนะ แต่ เมื่อตลาดมารับข่าวแล้วมีการ take action แล้วเนี่ย เราก็ take action กันไปตามภาพรวมตลาดนะครับ ไม่ต้องไปคาดเดาว่าเฮ้ยมันอีกตั้งนานทำไมรีบรีบเทขายกันจังนะครับ ในเมื่ออะไรเกิดขึ้นแล้วเราก็มาวางแผนรับมือกันนะครับ ทองคำเนี่ยปิด week ลงมาแบบนี้นะแรงๆแบบนี้ลงมาที่โซนแนวรับในภาพใหญ่พอดีนะ รับกันอยู่ที่ประมาณ1,700 1,794ถึง1,757นะครับ ก็เดี๋ยวไปดู แท่งภาพดู time frame week แล้วกันนะ เอ้ย time frame day นะครับ <coughs> นะครับ ก็ปรับตัวลงมานะ ทีเดียวนะครับ ในสัปดาห์นี้ก็ลงมาที่แนวรับในภาพใหญ่เลยนะครับ ก็เพราะฉะนั้นโดยรวมผมมองว่ายังต้องรอลุ้นการปรับฐานในสัปดาห์หน้าก่อนนะว่าจะปรับฐานได้หรือเปล่านะครับ ถึงแม้ว่าลงมาตรงแนวรับก็ไม่ใช่ว่าราคาจะเด้งขึ้นไปเสมอไปนะ ไม่งั้นมันก็คงจะรับอยู่ตั้งแต่แนวแรกตรงนี้แล้วใช่ไหมนะครับ ก็ลงมา test แล้วไม่เด้งเหมือนกันนะ ลงมาตรงนี้ยังไม่มีสัญญาณ rebound ให้เห็นเลยนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยสัญญาณกลับตัวนะครับ ที่จะไป confirm การปรับฐานระยะสั้นได้ ผมแนะนำว่าอย่างน้อยต้องมีแท่ง 1 วันปิดบวกขึ้นมาเป็นเขียวเต็มๆแท่งเหมือนช่วงที่ผ่านมาลองไปสังเกตดูเอานะครับ อย่างน้อยต้องมีการปิด cover แท่งแรงขายเมื่อวานไปได้อะไรอย่างเงี้ยนะก็ถึงจะมองว่าระยะสั้นเริ่มมีแรงขายเข้ามาเพื่อที่จะลุ้นปรับฐานนะครับ แต่สัปดาห์นี้นะมีการปรับตัวปิดลบต่อเนื่องตลอดทั้งสัปดาห์นะครับ ทั้งสัปดาห์เลยนะไม่มีวันไหนที่ปิดบวกได้เลยนะครับ แล้วก็จบ week ด้วยแท่งปิดลบนะครับ ติดต่อจากสัปดาห์ที่แล้วกับสัปดาห์ก่อนหน้าด้วยนะครับ ก็ทำให้ โมเมนตัมในระยะสั้นถึงระยะกลางเนี่ยนะครับยังขยับมาอยู่ในฝั่งของ bearish momentum นะครับแล้วก็ยังไม่มีสัญญาณในการปรับฐานให้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นใครมองว่าตรงนี้ลงมาที่แนวรับแล้วจะรีบช้อนแนะนำว่าอย่าพึ่งนะครับ รอให้เห็นการปรับฐานเป็น sideway ออกข้างนะสักวัน2วัน3วันเนี่ยนะครับ 3 วันปิดบวก ขึ้นมายื้อกันได้ sideway กันได้เนี่ยนะครับก็มองว่าน่าจะเริ่มมีการปรับฐานอันนั้นเราค่อยหาจังหวะ เข้าไปเก็บ นะครับเข้าหาจังหวะเข้าแล้ว SL ต่ำกว่าแนวรับอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นสัญญาณนั้นเลยก็ยังไม่แนะนำนะเพราะฉะนั้นก็ คิดว่าสัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์ที่ควรจะ wait and see นะครับก็คือรอดูท่าทีไปก่อนนะครับถ้ามีการเบรกหลุดมาต่ำกว่า 1,757 นะผมมองว่าก็น่าจะเป็นการเบรกแนวรับในภาพใหญ่แล้วก็สูญเสีย potential ในการปรับฐานนะครับตรงบริเวณโซนแนวรับตรงนี้ก็อาจจะไหลลงไปต่อนะครับที่จุด low เดิมนะแถวๆประมาณ 1,600 1,680 ประมาณนี้นะครับที่เป็น low ก่อนหน้านะครับประมาณนี้นะ ก็นะครับ <coughs> ยังไงก็ สัปดาห์หน้าแนะนำว่าให้รอก่อนนะครับก็สำหรับภาพรวมสัปดาห์นี้ก็ยังคงปิดลบอย่างรุนแรงนะครับส่งผลให้ภาพรวมสัปดาห์หน้าเนี่ยยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงไปต่อตามโมเมนตัมในฝั่งของแรงขายที่เข้ามาได้อยู่นะครับติดกันในช่วง3สัปดาห์ที่ผ่านมาเลยนะครับส่วนใครที่จะรอ เล่นในฝั่ง buy แนะนำว่าให้รอปรับฐานก่อนนะครับประมาณนี้เนาะส่วน ฝั่ง sell ก็ยังไม่แนะนำให้เข้า sell ตรงนี้นะถ้าเกิดคุณไม่ได้เข้า sell ตั้งแต่ช่วงด้านบนลงมาเนี่ยนะครับหลุดแนวรับด้านบนก็ไม่ได้ sell ลงมานะครับแนะนำว่าตรงนี้ไม่ให้เข้า sell นะเพราะว่ามันอยู่ตรงแนวรับมันอาจจะมีลักษณะของการปรับฐานเด้งสวน sideway ออกข้างอะไรเงี้ยเพื่อรอดูท่าทีอีกทีนึงก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเข้า sell ตรงนี้อาจจะเป็นจุดเข้าที่ไม่ดีก็ได้แนะนำว่าให้เบรกหลุดลงมามันก็ยังพอเหลือ ในฝั่งของระยะการวิ่งในฝั่งของ ฝั่งขาลงเนี่ยให้เล่นได้อยู่นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะได้ราคาไม่ดีนะครับกลัวได้จุดเข้าไม่ดีจะดีกว่า <laughs> นะครับประมาณนี้โอเคยังไงก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวภาพรวมทองคำที่เป็นวิดีโอวิเคราะห์แบบนี้ผมจะมาอัปเดตเราจะมาเจอกันอีกทีหนึ่งก็คือวันอังคารนะครับเพราะว่าจะรอดูภาพรวมวันจันทร์อีกวันหนึ่งก่อนนะครับแล้วค่อยมาอัปเดตในส่วนของการเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่กันนะครับส่วนถ้าใครอยากดูเร็วกว่านั้นนะครับก็ไปคอยติดตามไลฟ์สดเอานะครับก็ เดี๋ยววันนี้คืนนี้ก็มีไลฟ์เหมือนเดิมนะ น่าจะประมาณ 2 ทุ่มนะครับแล้วก็จะมีพูดถึงภาพรวมทองคำเหมือนกันแล้วก็ มาไลฟ์พูดคุยถึงภาพรวมทองคำอีกทีหนึ่งก็จะเป็นในช่วงของวันจันทร์ตอน 2 ทุ่มเหมือนเดิมนะครับก็จะไวขึ้นหน่อยถ้าไม่อยากรอวันอังคารนะครับก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวยังไงใครจะมาคุยกันในไลฟ์สดก็มาเจอกันในคืนนี้นะครับสวัสดีครับ
It's caught in the crossfire.